ก็จริงๆก็ไม่ดีหลายอย่างเหมือนกันฮะ เราก็แบบว่าตอนปีที่แล้วแบบ ผมว่าปีที่แล้วเป็นปีชงผมเลยนะแบบหลายๆอย่างมากเลยอะแบบทั้งมันเยอะมากจนแบบแบบเรื่องไม่ดีอะไรเงี้ยปีนี้ก็ว่าคิดว่าคงอยากให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ยครับ
แต่งานเราก็เข้าเยอะอยู่นะปีที่แล้วเนี่ยก็ปัง
ผมว่ามันมันพลาดตรงตัวเราอะผมแบบดันเป็นคนที่แบบไม่ค่อยกระตือรือร้นอะไรเงี้ยเพราะว่าเราทำงานเองเราคิดเองหมดปุ๊บเนี่ยเราจะไม่เหมือนคนอื่นที่แบบว่าเฮ้ยมีทีมมีอะไรเงี้ยมันเลยทำให้แบบเราไม่ได้ทำงานเยอะทั้งที่จริงๆแบบงานมันงานเราโชคดีกว่าคนอื่นมากๆเลยที่แบบเรามีงานเข้ามาแต่แบบเราก็ไม่ได้ทำทั้งหมด
ทำไมถึงคิดว่าเป็นปีชงมันมีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้รู้สึกว่า
มันเยอะมากจริงๆนะพี่
อย่างเช่น
ปีที่แล้วเนี่ยทั้งแบบแมงกะไซคว่ำทั้ง
เป็นกัน
หลายอย่างมากเลยครับโดนโกงแบบ
ครับ
ทำงานไม่ได้ตังค์อะไรแบบเยอะมากๆเลยครับใช่
อืม
คือคิดคิดว่าตอนนี้มันเริ่มดีขึ้นอย่าง
ถือว่า
ยังยังไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเพิ่งต้นปี
อืม <chuckles>
แต่แต่ถือว่าขึ้นวันเกิดผ่านวันเกิดเรามาแล้วไงมันก็น่าจะดีขึ้นแหละ
<laughs> ใช่ก็ขอให้มันดีขึ้นสาธุ
อ่าแล้วอย่างเรื่องเงินที่โดนโกงพอปลายปีนี้เราต้องปรับตัวเองยังไงหมายถึงว่าจะต้องมีการ
เรื่องอะไรนะ
เรื่องเงินที่
ๆเงิน
เรื่องเงิน
โดนโกงไปอ่ะ
อ่า
พอพอว่าปีนี้มันเริ่มใหม่มันจะต้องปรับยังไงรับเงินก่อนเล่นหนังหรืออะไรยังไง
ตอนตอนที่ผมโดนโดนโกงเนี่ยผมรู้สึกว่าแบบถ้าเป็นคนอื่นใช่ไหมอาจจะแบบว่าพอแบบโดนโกงทั้งทำบ้านทั้งอะไรพวกเนี้ยอาจจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมีแรงกระตือรือร้นแล้วแบบทำงานต่อแต่ของผมอะมันกลายเป็นขี้เกียจเลยพอเราโดนทั้งโกงทั้งทั้งหนังทั้งงานใช่ไหมทั้งแบบว่าทำบ้านอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เรารู้สึกแบบว่าขี้เกียจทำอะไรไปหมดเลยมันเป็นความคิดที่ผิดมากเลยนะแล้วแบบตอนหลังก็มาเสียดายว่าแบบเฮ้ยทำไมไม่ไม่รีบทำงานอะไรเงี้ย
อืม
รวมรวมเท่าไหร่คะที่โดน
ก็เยอะอยู่นะเยอะอยู่
กี่ล้าน
หลัก
โอ้ยก็เป็นเป็นล้านนั่นแหละแต่ว่าก็แบบแบบไม่แบบ
โอ้โฮ
เราเรามีผู้จัดการส่วนตัวไหม
เออ
ไม่มีครับผม
เออเราคิดไหม
จัดการเอง
เออเราต้องจัดการอะไรเองอะ
ว่าเออเราจะ
ก็
แน็ก
เนี่ยผมว่าปีปีนี้ก็เป็นแบบคนใกล้ตัวแล้วก็เตือนหน่อยเพราะว่าปีปีที่ผมทำงานเยอะอะผมคุยเองทุกทุกงานจริงๆใช่ไหมแล้วแบบงานที่ผมแบบได้ตังค์แทบไม่ได้ตังค์เนี่ยส่วนใหญ่บางทีจะเป็นอีเวนต์เพราะผมมาคุยแล้วแบบบางทีมันต้องลงกี่วันกี่วันถึงจะได้เงินใช่ไหมพอผ่านมาเราก็ลืมแล้วเพราะเราทำหลายอย่างอะไรเงี้ยแล้วก็มานั่งนึกทีหลังว่าแบบเอ๊ะถ้าที่ไหนเราแบบลองทักถามเขาถ้าเขาดีเขาก็ตอบเรานะแล้วก็แบบเออบอกว่าแบบเฮ้ยเออยังไม่ได้จ่ายอะไรเงี้ยครับ
อ๋อเหรอเขาก็จะเงียบๆ
อืม
มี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 
แบบนี้ไปหมดเลยเหรอ อุ๊ย
เออ
มี
แล้วเราไม่ได้มีกติกา
มีจริงๆพี่
เราไม่ทวงไม่ตามแน็ก
ว่าแบบว่ารับเงินก่อนที่จะขึ้นเวทีหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ผมผมเป็นพวกแบบชอบทำงานทำงานให้เสร็จก่อนแล้วก็เหมือนอย่าง
ให้เสร็จ
อืม
รีวิวเนี้ยเราชอบทำให้แบบเสร็จแล้วก็ลงก่อนเราถึงจะแบบว่าทำเรื่องรับเงินอะไรเงี้ย
พอเราเจอปัญหาแบบนี้นี่คิดแบบเอออยากจะมีลองผู้จัดการ
จะแก้ไข
อืม
มาช่วยทำงานอะไรอย่างงี้บ้างไหมจะได้แบบ
คือคือผมอะตอนเด็กๆก็มีหลายคนที่แบบพยายามอยู่กับเรานะแต่แบบไม่มีใครอยู่ได้อะไรเงี้ย <laughs> มันไม่มีใครอยู่ได้ไม่ใช่ความเราเยอะหรืออะไรนะแต่เป็นความที่แบบเราแบบเราทำงานน้อยมากคนเขาก็อยู่ด้วยไม่ได้แบบงานนี้มาทำไหมแล้วก็ไม่ได้ทำงานนี้มาทำไหมแล้วก็แบบไม่ได้ทำเลยแบบจนแบบไม่ได้มีปัญหากันแต่ว่าอยู่กันแบบไม่ค่อยได้อะไร
แล้วปีนี้ปรับปรับตั้งใจจะปรับให้มันเป็นยังไง
อืม
ปีเนี้ยตั้งใจว่าแบบอยากทำงานนะอยากพยายามแบบฝืนเราเราจับทางเราได้แล้วใช่ไหมว่าจริงๆเราเราทำงานที่ถนัดสุดเนี่ยจะเป็นพวกรีวิวอะไรพวกเนี้ยเพราะว่าเราลองไปทำเพลงทำอะไรแล้วไม่มีคนฟัง
อืม
<laughs> นะฮะก็เลยรู้สึกว่าเออลองเราจะมาทำงานด้านแบบรีวิวเนี่ยแหละน่าจะดีที่สุดหรือแบบว่าอาจจะเป็นแบบ YouTube กับเขาบ้างก็ได้อะไรเงี้ยเพราะจริงๆชีวิตผมแบบมีอะไรแบบให้ถ่ายเยอะมากอะไรเงี้ย
อืม
แต่เรื่องการรับเงินอะไรเงี้ยจะจัดการยังไงให้มันไม่โดนโกงอีก
อืมก็ผมว่าเราเราคงต้องแบบว่าแบบยังไงนะคงต้องอาจจะแบบมีรับเงินก่อนบ้างอะไรเงี้ยเหมือนคนอื่นที่เขาทำใช่ไหมสมมุติทำงานอาจจะต้องรับก่อนแบบ
ครึ่งนึงอะไร
ครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ของผมอาจจะไม่ค่อยทำงั้นเพราะว่าเราไม่มีทีมพอเราเราเคยมีปัญหาว่าพอผ่านมาต้นปีเราลองรับเองปุ๊บอะเอ๊ยลองรับครึ่งหนึ่งปุ๊บอะมันทำให้เราเครียดเพราะงานไหน
อืม
อืม
บางทีแบบพอเรารับรับมาแล้วเราคิดไม่ได้คิดไม่ทันเนี่ยมันจะทำให้มีปัญหาได้เราเลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราขอรับงานมาดูก่อนนะว่าอันเนี้ยเราคิดออกไหมเราทำได้ไหมแล้วเราค่อยทำอะไรเงี้ย
อืม
อืมอ่ะอย่างเงี้ยเงินทั้งหมดที่ก่อนหน้านี้โดนถูกมันหายไปหลักล้านเนี่ยเราทำยังไงกับมัน
อืม ผมจริงๆถ้าใครรู้จักชีวิตผมนะโดนเยอะมากโดนอะไรหลายอย่างตั้งแต่เด็กๆแล้วมันเลยมันเลยชินไปด้วยก็ได้อะไรเงี้ยผมผมโดนโกงบ้านใช่ไหมเฮ้ย
อืม
ชินไม่ได้นะ
ผมชินมันชิน
เออมันเป็นล้านหน้า
เรื่องเงินมันจะชินไม่
ก็
แน็ก
ได้
เงินล้านคือไม่เอา
ง่ายๆอ่ะ
เออ
แล้วเหรอ
ผมไม่
เออ
หายไปแล้ว
ไปแจ้งความเลยนะนึกออกไหมที่
คือทิ้งแล้วเหรอ
เออ
ผมโดนอ่ะผมโดนโกงทำบ้านใช่ไหมเราแบบเรารู้สึกว่าเราแบบเฮ้ยเราสงสารช่างตอนโควิดเราก็จ้างเขามาทำงานกันเยอะๆพอเราโดนโดนโกงบ้านเรารีบเอามอไซค์บิ๊กไบค์ใช่ไหมเราก็เอาไปไปขายร้าน
เออ ไปขาย
อา
ที่แบบเรารู้จักก็ยังโดนโกงอีกอะไรเงี้ยเออตอนแรกเอารถไปขายแล้วก็ไม่เอาเงินให้เราอะไรเงี้ยก็ต้องแบบไล่ตามกันอะไรเงี้ย
อย่างอย่างบ้านนี้คือยังไงผู้ช่างรับเหมา
เออ
ใชๆคือ
รับตั่งไปแล้วก็ไม่มาทำ
ครับคือแบบว่าเขามาคุยเราก็แบบว่าเราก็ให้อะนะแล้วก็แบบเรารู้จักกันอะไรเงี้ยแบบขอทำงานด้วยกันแล้วก็แบบขอเบอร์ขอเบอร์อะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็หายไปเลย
อืม
อืม
ทำไมทำไมเราเลือกแบบเออนิ่งๆแบบไม่ไปแจ้งความไม่ไปเคลียร์ให้มันจบอะไรอย่างเงี้ยหลายๆเรื่อง
ผมผมเป็นอย่างเงี้ยพี่ใช่เป็นเป็นคนแบบเนี้ยเป็นแบบว่ามีปัญหาก็แบบไม่ได้ไปแจ้งไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
หรอแบบ
แต่เราโดนเราโดน
เออ
มัน
กระทำเรา
เราโดน
เพราะเพราะเป็นแบบนี้
เคยโกรธบ้างไหมเคยโกรธไหมเพราะเราโดนกระทำมาเยอะขนาดเนี้ย
ไม่โกรธหรอกผมว่ามันทุกอย่างเนี้ยเราเราไปโทษใครไม่ได้เลยนะ
โทษละ
ไม่มัน
มันต้องทุกมันต้องโทษเราเองอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบเราเราไปจ่ายเขาทำไมทั้งหมดใช่ไหมเราไปอะไรเงี้ยทำไมเราแบบไม่ทำเหมือนคนอื่นที่แบบทำเป็นงวดเป็นงวด
สาธุ อืม
แม่ว่าไง
เลยสัญญามันก็มีแม่เหรอ
อืม
แม่ตอนแรกก็ไม่รู้หรอกหลอกเขาไปว่าแบบไม่มี ช่างไปทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย
อ๋อ
แม่รู้แล้ว
แม่แต่แม่แม่ผมรู้รู้ครับแม่ผมใจดีอยู่แล้วครับผม
ตอนนี้รู้แล้ว อื
ใช่
ม
แม่ก็ไม่ว่า
ไม่ว่าอะไรครับแม่ก็เป็นเหมือนกัน
เอา
<chuckles> เหมือนกันเลยใช่ใช่
หรือหรือมันเป็นเพราะแบบนี้คนมันเลยเข้ามาโกงเราเรื่อยๆเพราะมันก็แบบเราไม่
เออ เป็นความใจดี
เห็นความ
ทำให้เป็น
ของเราหรือ
ใจดี
ตัวอย่าง
เปล่า?
ของเราเลย
เออ
จริงๆก็เป็นเป็นแบบผมแบบตั้งแต่เด็กเลยนะแบบโดนเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าก็แบบมันก็แบบเป็นตัวเราเนาะ <chuckles> ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย <chuckles>
เคยมีเข็ดบ้างไหมคะเวลาโดนหลอก
มีครับมีครับมีบางทีก็คิดแบบเอ๊ครั้งหน้าเราจะไม่ทำแล้วนะอะไรเงี้ยจะไม่ให้อะพอถึงเวลามันก็ไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ยครับผมใช่
อืม
วันเกิดยังไงคะปีนี้ให้ของขวัญอะไรตัวเอง
วันเกิดปีนี้ไม่ได้ทำอะไรเลย อยู่บ้านแล้วก็กิน
อืม
<chuckles> กินแต่ของที่คนส่งมา <chuckles>
อืม
มีอะไรส่งมาก็กินให้หมดอะไรเงี้ยครับผม
อืม
แต่ปีนี้ได้ของเยอะไหม มีคนส่งมาเยอะไหม?
ไม่เยอะนะ ส่วนใหญ่เป็นจะเป็นเค้กเป็นอะไรเงี้ยผมแบบจริงๆส่งอะไรมาผมก็แบบโอ้ยขอบคุณทุกคนจริงๆอะไรเงี้ย
อืม
ทุกคนแบบน่ารักมาก ผมก็กินทุกอย่างจริงๆอะไรเงี้ยครับ
อืม
เออ
ยี่สิบแปดแล้วใช่ไหม
ยี่สิบแปด อืม
เร็วมากอายุ
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด แล้วยังรู้สึกแบบโอ้โหยังมากองนี้ใช่ไหม ผมตกใจมาก ผมมาถึง เฮ้ยเด็กอายุ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด กันหมดเลย แล้วเรายี่สิบแปด
เออ
อะไรเงี้ยใช่
ย้อนย้อนกลับไปตอนที่เราเล่นหนังเรื่องแรกเป็นเจี๊ยบอะไร
เออย้อนกลับไปเออวันที่เราเล่น
อืม
อย่างเงี้ยมัน
เจี๊ยบแฟนฉัน
รู้สึกมันเร็วไปไหม
ตอนนั้นน่ะตอนเจี๊ยบอายุ เก้า ขวบ ผมว่ามันเร็วมากนะพอถึงเวลาเนี้ยมันมันสลับกันแล้ว
อืม
แต่ก่อนที่เรามากองแล้วเราก็เป็นเด็กใช่ไหม เราเจอผู้ใหญ่ แต่ว่าตอนเนี้ยเรามาแล้วเรากลายเป็นแก่สุด
แก่
เออ <chuckles>
แก่สุดในกองจริงๆนะ แล้วก็มาเจอเด็กๆอะไรเงี้ย ก็รู้สึกแบบไม่ดีนะ <laughs> รู้สึกแบบโอ๊ยแก่แล้วอะไรเงี้ย
เออ
เขาบอกยกมือไหว้เราอะไรเงี้ย
ใช่ครับไหว้ทุกคนเลย <laughs> รู้สึกก็รู้สึกก็รู้สึกแก่เนี่ยแหละครับ
รู้สึกยังไงแน็ก
ใช่ <laughs> มันไวมากจะสามสิบแล้วใช่ตอน
อืม
แล้วเรื่อง
นั้นเรายังเก้าขวบเอง
ในวางแผนเรื่องครอบครัวหรือยังมันจะ
แฟน
โอ้ไม่มีอะ
ยังไงของตัวเอง
ผมวางแผนว่า <laughs> ไม่อยากมีให้ได้นานที่สุด
ทำไมอ่ะ
ผมรู้สึกว่าแบบตอนนี้ยังอยากอยู่กับอยากอยู่กับคุณพ่อคุณแม่
ๆอืม
แล้วก็ยังอยากแบบเลี้ยงเลี้ยงสัตว์ของผมอะไรเงี้ยใช่แบบแล้วชีวิตเราแบบพอไปจริงจังกับใครเขาก็แบบไม่ค่อยมีมันจริงจังยากอะไรเงี้ยครับใช่
อืม อืม
เอ็นดู
เออ
<chuckles> หรือ แต่ตอนนี้คือยังไม่มีเลย
คือจะ
ไม่มีคนคุยไม่มีอะไร
ไม่มีใช่ผมก็มีคุยบ้างคุยคนนู้นคนนี้แต่ก็แบบว่าแบบยังไม่ได้แบบมีแฟนจริงจังอะไรเงี้ยครับ
อืม
ไม่ได้คิดว่าจะโสดไปตลอดชีวิต
ใจอะคิดอย่างนั้นนะถ้าคนแบบรู้รู้แบบรู้จักผมอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบไม่อยากมีลูกไม่อยากแบบไม่อยากแต่งงานอะไรเงี้ยครับใช่
อือ อืม
ถ้าคนที่เข้ามาก็จะต้องรับข้อแม้อันนี้ของเราได้
ถ้ารับได้แบบจุดจบผมว่าคงต้องมาอยู่ในป่า <laughs> ถ้าเออถ้ามีถ้ามี
<laughs> ชอบตรงเนี้ย
ใช่ถ้ามีคู่ที่แบบพร้อมมาอยู่ในป่าก็
อ่
เออที่พร้อม
<laughs> ไปได้แหละ
า
จะไปอยู่ในป่าด้วยกัน
ไปด้วยกัน
ใช่ครับผม
เออ
ซึ่งยังหาไม่เจอ
ยังหาไม่เจอ
เออ
โอเ
โอเ
ขอบคุณมากครับพี่โชคดี
ค
ค
ครับ